คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่บริเวณ ถ้ำหลวง อ๋อแต่ว่า ถ้ำหลวงแต่ว่าไม่ใช่ขุนน้ำนางนอนเพราะว่าถ้าขุนน้ำนางนอนหรือซามรกตจะเข้าไปอีกประมาณ2 กิโลนะครับตอนนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คน เยอะแยะเลยนะครับ เราเดี๋ยวจะเข้าไปดูกัน ตรงที่ที่มี อนุสาวรีย์จ่าแซมนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะไปดูถ้ำหลวงกันนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังอยู่ที่บริเวณปากถ้ำแล้วนะครับมองเข้าไปก็จะเห็น ความ ใหญ่โตแล้วก็ดู น่ากลัวทีนี้ด้านหลังตรงนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะครับผมไม่ค่อยแน่ใจ เหมือนกับจะเป็น ที่เขาบอกว่า ขุนน้ำนางนอนเนี่ยอะไรสักอย่างนึงเนี่ยครับเห็นไหมฮะต้องกลับไปดูข้อมูลในวิกกี้กันแล้วกันเดี๋ยวเข้าไปดูในถ้ำดีกว่า อ๋อนี่ก็คือจะมีเรื่องราวของ หมูป่า 13 หมูป่าอคาเดมี่นะครับแล้วก็เนี่ยครับก็คือ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ จริงๆที่นี่เขาเปิด 8:30 นแล้วก็ปิด บ่าย 4:30 นซึ่ง ตอนนี้อีกประมาณ5 นาทีจะบ่าย 4:30 นแล้วนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือบริเวณปากถ้ำนะครับบริเวณปากถ้ำมองเข้าไปก็จะเห็นเนี่ยแหละครับจุด เริ่มต้นของถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอนแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นคงจะจำกันได้นะฮะ ผู้คนมาชมกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อ๋อตรงนี้ปากถ้ำใช่ไหมครับ ปากทางเข้าถ้ำหลวง เดินเข้าไปดูอีกสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันตัวนี้เขาล้อมรั้วเอาไว้นะครับก็คือเข้ามาได้ มากสุดเท่านี้ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่า ในนี้มืดๆเราจะมองเห็นหรือเปล่า อ๋อตอนนี้เจ้าหน้าที่เตือนแล้วว่าอีก3 นาทีจะปิด ปากถ้ำละ คือถ้าไม่ออกตอนนี้ก็คงจะต้อง อยู่ที่นี่เลยนะครับคืนนี้ ถ้าจะมาก็คือแนะนำว่ามาก่อนบ่าย 4:30 นนะครับ แล้วก็เปิดตั้งแต่ 8:30 น บ่าย 4:30 นก็จะปิด ที่บริเวณนี้ก็จะมี ภาพแล้วก็ จะมี เรื่องราว ของการช่วยเหลือ
ไม่ให้ลงไปครับ
อนุสาวรีย์จ่าแซมอยู่ตรงไหนครับ
เดินด้านบนเลยก็เดินตามบันไดไปเลยครับ
เดินตามบันไดแต่อยู่ด้านนอกนี้ไปใช่ไหมครับยัง
ครับ
ไม่ปิดใช่ไหมครับ
ไม่ปิดครับ5 โมง
อ๋อ
พิพิธภัณฑ์ปิด5 โมง
อ๋อครับผม อ๋อ
ด้านนู้นมีถ้ำพระเข้าชมได้นะครับ หลังพิพิธภัณฑ์
อ๋อแล้ว
ชมสวนมีประโยชน์
ตรงนี้เป็นอะไรนะครับที่มี
อ๋อศาลเจ้าแม่นางนอนครับ
อ๋อศาลเจ้าแม่นางนอน
มีสองที่ตรงข้างล่างกับตรงนี้ครับอันนี้ของดั้งเดิมครับของเก่าแก่
อ๋อ อ๋อ อ๋อที่เราเดินเข้ามาเมื่อสักครู่อะครับก็คือจะมีศาลเจ้าแม่นางนอนเดี๋ยวคงจะต้องไปเปิดดู ข้อมูลจากในวิกินะครับมี2จุดแล้วก็ เราออกไปทางออกตรงนี้ดีกว่า พิพิธภัณฑ์แล้วก็อนุสาวรีย์จ่าแซมเนี่ยก็คือ เจ้าหน้าที่บอกว่าเดินออกจากทางนี้ไป จะปิดตอน 5 โมงเย็น โอ้ เขาบอก 4 โมงครึ่งปิดทันทีเลยตอนนี้ทางเข้าก็คือ ปิดไปแล้ว ทางเข้าปิดไปแล้วแต่ว่าทางออกก็คือตอนนี้เกือบแล้วฮะเกือบจะ 4 โมงครึ่งแล้วเพราะฉะนั้น เรา รีบออกเลย ตอนนี้ก็คือเดินขึ้นไปดู จ่าแซม ขึ้นไปอีก50 เมตรอ๋อนี่คือ ศาลเจ้าแม่นางนอน ก็คือมี2จุดจุดแรกคือที่เมื่อกี้เราเดินเข้ามาแล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง อย่างนั้นตอนนี้เรากำลัง เดินขึ้นไป ดูจ่าแซม แต่ว่าตอนนี้ทางเข้าคือปิดไปหมดเรียบร้อยละ ทางออกก็ กำลังจะปิดในอีก ประมาณ1 นาที ปิดแล้ว <laughs> ใครเข้าตอนนี้ก็คือต้องนอนอยู่ในนั้น 8 โมงครึ่งพรุ่งนี้ถึงจะได้ออกมา โอ้เหนื่อยเดินขึ้นมาประมาณ50 เมตรด้านหลังของผมก็จะเป็น อนุสาวรีย์จ่าแซมนะครับเห็นไหมฮะ บริเวณนี้ก็จะปิดกัน 5 โมงเย็นนะฮะคือตอนนี้ยังไม่ปิด แต่ว่า ถ้ำหลวงคือบ่าย 4:30ปิดไปเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เห็นไหมฮะ อนุสาวรีย์ จ่าแซม แล้วก็ ใต้อนุสาวรีย์ก็จะมี หมูป่า 13 หมูป่า เมื่อกี้นี้เราก็ไปถ่ายรูปกับที่บริเวณอนุสาวรีย์จ่าแซมนะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะทีนี้นอกเหนือไปจากที่บริเวณอนุสาวรีย์จ่าแซมที่จะมีผู้คนมาถ่ายภาพกันเพื่อเป็นที่ระลึกแล้วด้านหลังก็จะมีพิพิธภัณฑ์ซึ่งก็ จะมี เขาบอกว่าจะเป็นภาพของอาจารย์เฉลิมชัยโกสิทธิพิพัฒน์ด้วยมองจากตรงนี้เข้าไปพอจะเริ่มเห็นละอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่านะครับ บริเวณพิพิธภัณฑ์นี้ก็คือน่าจะปิดประมาณ 5 โมง โอ้เดินเข้าไปจะเห็นความสวยงาม เดินเข้าไปดูเลยดีกว่านะฮะ โอ้สวยงามมาก
ขอบอกต้องมานะคะ อย่าลืมต้องมาแน่ๆนะคะ ถ้าใครไม่มาจะเสียใจ ใครมาเชียงรายแล้วต้องมาแวะ
ก็เป็นอันว่าสั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จบกันที่บริเวณพิพิธภัณฑ์ ที่อยู่ด้านหลังของอนุสาวรีย์จ่าแซมนะครับ อย่าลืมนะครับ มาถึงช่วงท้ายของคลิปกันอีกแล้ว อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เวลาที่มีคลิปใหม่ๆ จากช่องของอาจารย์เกษม คุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาด การอัปเดตคลิปใหม่ๆ เรื่องราวต่างๆด้วยนะฮะยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับจนกว่าจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม